ขณะนี้พี่โออยู่ที่บางกะปิซีนีเพล็กซ์นะครับ มาชม TY Track in Cinemas ครับ ราคาเริ่มต้นสำหรับที่นี่คือ สี่ร้อย แล้วก็ไปสิ้นสุด สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ บางโรงภาพยนตร์อาจจะ สามร้อยห้าสิบ บางโรงภาพยนตร์ก็อาจจะ ห้าร้อยถึงหกร้อย ก็มีนะครับ แล้วแต่ที่นั่งแล้วแต่ระบบแล้วแต่สาขา ก็ใครที่ชมก็จะได้รับโปสการ์ดนี้คนละ หนึ่ง ใบ เท่านั้นยังไม่พอยังมีการ์ดแบบสุ่มแจกอย่างพี่โอมา สอง คนก็ได้นี่ สอง ใบ แล้วก็จะได้สุ่มแจกนะครับ จะเป็นการสุ่มซึ่งเราไม่แน่ใจว่าจะได้ซ้ำหรือเปล่า แต่สำหรับที่นี่จะกระซิบบอกว่าแกะดูก่อนได้นะครับ แต่ที่อื่นเขาไม่ให้แกะนะ ที่นี่แกะดูก็จะรู้ว่าอ่านี้มีหนึ่งแบบนะครับ และแบบนี้แบบไม่ไม่ชูนิ้วนะครับ เราก็จะได้สองแบบไม่ซ้ำกัน ที่อื่นจะแกะได้แบบนี้หรือเปล่าอันนี้พี่โอไม่ทราบนะครับ ก็จะมีฉายแค่ ห้า วันเท่านั้นคือวันที่ สิบหกถึงยี่สิบ ในโรงภาพยนตร์ครับ เป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกในโรงภาพยนตร์เลยครับ